สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Talking ที วี และวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมมือถือกันนะครับ และเกมที่เราจะมาอัปเดตกันวันนี้ก็คือเกม WangYue นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็นเกมแนว Action Open World นะครับ คือเราสามารถทำอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะมีความคล้ายกับเกมโปเกมอนและก็เกม จี ที เอ เลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะออกไปทางแนวอนิเมะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพต่างๆนะครับ ตัวละครในเกมนี้ก็ดูมีความน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ ตัวละครผู้ชายก็มีความเท่มากๆเลยนะ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่มีกิจกรรมเยอะมากๆเลยนะครับ เกมนี้ก็จะให้เราจัดทีม สาม ตัวละครออกต่อสู้ทำภารกิจ หรือว่าจะพบโปเกมอนหรือว่า monster เอามาเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าพัฒนาและก็ช่วยเหลือในการต่อสู้ได้นะครับ เกมนี้ก็จะให้เราเนี่ยออกผจญภัยในเมืองที่กว้างใหญ่นะครับ บอกเลยว่า map ของเกมนี้ใหญ่มากๆเลยนะ ตัวเกมมาพร้อมกับกราฟิกคุณภาพสูงนะครับ บอกเลยว่าเอฟเฟกต์ต่างๆหรือว่าแสงสีเสียงในเกมนี้จัดเต็มมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่มีความน่ารักมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบเกมแนวอนิเมะหรือว่าเกมโปเกมอนอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งธีมหลักของเกมนี้ก็จะออกไปทางแนวยุคอนาคตนะครับ เกมนี้เราสามารถ craft ยานพาหนะหรือว่าปรับแต่งยานพาหนะได้ตามที่ใจเราต้องการเลย และเกมนี้ก็จะมีระบบหอพักต่างๆด้วยนะครับ เราสามารถจัดวางสิ่งของต่างๆได้นะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างอิสระมากๆอีกเกมหนึ่งเลยนะ บอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบเกมแนว Open World หรือว่าเกม จี ที เอ เนี่ยต้องถูกใจเกมนี้แน่นอนนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็มีแผนเปิดตัวในปีนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องรอดูกันนะครับว่าเกมนี้จะเปิดตัวให้เล่นวันไหน ผมคิดว่าก็อาจจะเป็นประมาณปลายปีก็ได้นะ หรือว่าประมาณต้นปีหน้านะครับปี สองพันยี่สิบหก อะไรอย่างนี้นะ อันนี้เราก็จะต้องรอดูกันอีกทีนึงสำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของ gameplay นะครับ gameplay ของเกมนี้ก็จะมีความคล้ายกับเกม จี ที เอ มากๆเลยนะ รวมไปถึงเกมโปเกมอนต่างๆนะครับ เกมนี้เราสามารถเกลียร์ในทั่ว map แบบเกม จี ที เอ เลยนะครับ แต่เราก็จะต้องระวังตำรวจมาจับเราด้วยนะ ซึ่งเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่มาแรงมากๆในปีนี้เลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็กำลังรอคอยเกมนี้กันอยู่ เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยมีระบบของเกมดังต่างๆเอามาไว้ด้วยกันหลายเกมเลยนะครับ และนี่ก็คือการอัปเดตข่าวล่าสุดทั้งหมดของเกม WangYue ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนดูด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya แต่ทุกคนนะครับ